สบายดีพี่น้อง สิกินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเบิ่งผักเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ ไก่อยากฮ้ายมัน
ใจแม่สิแปะแจ้งเลย
ผักอีหยังเกาะ มะกอกน้ำพี่น้อง ผักกับ กินกับลาบหมูพี่น้อง
กับมะเขือ ลงไปหา
กับมะเขือเหี่ยว มะเขือก็เหี่ยวๆ ซะ ออโต้ก็แอบแอบพี่น้อง
ลงมายังมันแดด
มาพี่น้อง กินข้าวกับปิ้งปลาทูเด้อพี่น้องเด้อ ลาบหมู ผักกับก็บ่มีพี่น้อง มะเขือเหี่ยว มากินกับกันพี่น้องเอ้ย มา มา มะเผ็ดดิบก็บ่มีอีกเด้อ มีแต่เรื่องบ่มีพี่น้องเอ้ย กินไปพี่น้อง มีหยังก็กิน มีอันใดก็เอาอันนั้นเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทุกคนมากินข้าวพี่น้อง ออโต้มาลงมา มานั่งลงมา มานั่งพี้ มานั่งพี้ มา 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 ข้าวปิ้งปลาลงไว้ นั่งลูก นั่ง นั่ง
บ่อยากนั่ง
เออ เออ นั่งแล้วว่ะ มันก็อยากเข้าแล้วนี่ค่ะ เอาหัวไปตำอีหยังนี่เจ็บเลยนี่บอก โอ้ย อยากนอนกับปานนี้ กินลูก
มันไม่ออกตำนี้ก่อน แล้วมันคือเฮิงอยู่บ่ เห็นกระเซ้าเพิ่นบอก บ่แม่นนะแต่เช้า นี่ว่ามื้อเช้าบ่แม่นอยู่นะ
กินลูกกินข้าว
บ่แม่นกระมือวานพุ้น หรือว่าแดงๆ นี่แม่ แล้วเขาก็เลยว่ามันกัดเถอะ
บ่ นี่ตัวใหม่ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันนะจ้าพี่น้อง สบายดี
ก็สบายดีเลยแม่
สบายดีอีกลูกเอ้ย เผื่อลืมลูกเอ้ย
นี่ว่าเห็นอยู่หมู่บ้าน โอโต้ตัวตำ นี่ว่าเห็นอยู่หมู่บ้าน
เออ สิไปแล้ว กินข้าวลูกนี่นี่ อ้ำๆ ก่อนบ่ไป นี่นี่นี่ข้าวนี่ ไป ไป กินข้าว นี่ข้าวนี่ เอ้า ข้าวอะไร กินลูก ຄາຍບໍ? ໂອ້ຍ ຄືຊິບໍ່ຢາກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າອົ້ນເອົານອນແລ້ວ.
ບໍ່ ເອີ
ມັນນົມສອງເຕົ້າ ອົ້ນຊົງໝົດເຕົ້າໜຶ່ງ ນ້ອງບອນຊົງໝົດເຕົ້າໜຶ່ງ.
ບໍ່ໝົດເຕົ້າໜຶ່ງ ເຄິ່ງໜຶ່ງ.
ຍັງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ເຄິ່ງໃນໃສ ຍັງໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ. ເອົາມາເບິ່ງໄປ ບໍ່ເຊື່ອ. ຍັງປະມານໝ່ອງ ນົມ 8 ອອນ ຍັງປະມານສັກ 2-3 ອອນນີ້ນະ. ກໍເລີຍວ່າໃຫ້ນອນກໍບໍ່ນອນຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງ. ໂຢ ອາບນ້ຳເລີຍ ແຕ່ຊິມາກິນເຂົ້າ ຫິວເຂົ້າໄດ໋. ເຊີ ໄກ່ກັບສາລະວົນ. ມາປະກອບນຳ.
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຈຶ່ງມາເລີຍ.
ບໍ່ກິນແລ້ວ ຄາຍຢູ່.
ບໍ່ຕ້ອງປ້ອນມັນນະ ມັນກິນເຂົ້າອີ່ມແຕ່ຄ່ອຍຫ້າງເລີຍ ເຈົ້າຕົວ.
ບໍ່ຢາກ ແບບນີ້ນະບໍ່ຢາກ. ເພາະວ່າມື້ເຊົ້ານີ້ອົ້ນປ້ອນເຂົ້າຕົ້ມເນາະ. ມີແຕ່ແອບ ຊໍ ເຮັດອະໄລເດີ ລົງ ລົງ.
ເອີ
ຢ່າເຮັດລູກ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ເຮັດ ບໍ່ເຮັດ.
ລົງແດດເດີ. ຢາກນອນເລີຍ ຍັງບໍ່ນອນ ນອນ.
ເມື່ອຍ.
ເອົານອນ ບໍ່ນອນ ນອນ ອົດນອນ ອົດນອນ.
ເອົານອນຜັດບໍ່ນອນ ເຮັດແນວ ຢາກນ້ຳໝົດແລ້ວ.
ເລັວ ເລັວ ໂອ້ ຄືບໍ່ເປັນຢູ່ນະ ຮະ ຍິງໃຫ້ນະມຶງ ແຕ່ເບິ່ງມັນນະ ແລ້ວໃຫ້ເຮົາເຢັນຊື່ໆ ເຮົາເຢັນໃຫ້ແຕ່ບໍ່ເອົາ ນີ້ ມັນເກືອບບາດໜຶ່ງ.
ຊິພາເດັກໆໄປຫຼິ້ນນຳປ້າອ້ນ ແຕ່ວ່ານອນບໍ່ຈັກ ໂທຫາຄັນບໍ່ນອນລະພາລູກໄປ ເອົາໂຕເອົານອນກໍບໍ່ນອນພີ່ນ້ອງ. ມະເຂືອຫ່ຽວ.
ມັນແດງເກີນໄປແມ່ ມັນແດງ. ບັກໂຕມັນຍ່າງຫຼິ້ນເດ້ ໄປພຸ້ນບັດມັນຍ່າງເລາະຫຼິ້ນ ໄປພຸ້ນບັດແດງແດດ ດຽວບໍ່ເຮັດ ມັນກໍຊິປູຍ່າງອອກມາໂລດ. ແຕ່ມັນແບບບໍ່ແມ່ນເງິນຢູ່ໄດ.
ທີແລກວ່າຊິໄດ້ກິນຄົນດຽວນີ້ນະ.
ມາມາ
ມັນຂໍຕໍ່ໄປແລ້ວ.
ມັນເປັນຈາກນີ້ ຕອນນັ້ນບໍ່ຢາກ ຕອນນັ້ນມັນອີກ ມັນຕ້ອງແລກແບບ ມັນອີກ.
เข้ามา เข้ามา จะออกแดด โต้ เอาโต้ โต้เอ้ย
เออ แม่เอาโต้ เว้าบ่ฟังได้ไหม
ออกแดด
ไอ้มาตั้งเท่าไหร่
เข้ามา เข้ามา
ก็มันยังน้อย คนมันฟังเราอยู่เลย ว่าอย่าไป อย่า ก็ฟังอยู่เลย มันบ่ฟังแล้ว
เดี๋ยวนี้กำลังเอิ้นแม่ แม่แล้วเด้ เดี๋ยวนี้แม่ แม่ แม่แล้วเดี๋ยวนี้
แม่ แม่ โอ้ โตไปนะ สองสามอันน่ะ เดี๋ยวนะ
เอามา
นี่นะ นี่นะ เดี๋ยวใกล้สองจอกอันนี้ แม่ ใครจะยินให้มันเนี่ย หนอนเลยกับเจ้า คือว่าเฮาห้าเลย
เกลืออยู่
รู้แล้วว่าอย่างไร มันไม่รู้เลย รู้ได้ รู้หมดแล้วมั้ง น้องเยอะเลย ຢ່າເດີ້. ຢ່າໂອໂຕ້.
ມັນຫ່ຽວເກືອ.
ໂຕ້ ເຫັນບໍ່ແບບ ບໍ່ໃຊ່ໂອໂຕ້.
ນ້ຳມັນມາຫຼິ້ນຢູ່ຢູ່.
ເອົາວະ ເຮັດໄດ້ເອົາ. ເອົາໝົດແລ້ວ.
ຈົກນ້ຳ ເພິ່ນຈະຈອກກິນດູເດີ້ ບໍ່ໜາເດີ້ ບໍ່ໝົດກິນໄປນັ້ນເດີ້. ເນາະ.
ແມ່ເກືອ ຈອກລ້າງເອົາມາວ່າປາໄວ້ແຖວນີ້ ເນີ້ຍ ເອົາເສຍໄວ້ອັນໜຶ່ງຈອກລ້າງ. ມັນຈະກິນແລ້ວມັນຕ່າງຫາກ. ແລ້ວມັນມາຄຸໂຕມັນຈະເອົາໄປດອກ. ມັນບໍ່ໃກ້ກັນນະ.
โอ้ ฮ้อนเอ้า โอเคพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ มันสิยาว
บาย
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี